น้ำ
ต่อด้วยไบเบิลไหมคะ
ครับผม เชื่อว่าทุกคนที่เนี่ยหน้าตาดีอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ
ขอให้ปีหน้าเนี่ยหล่อขึ้น สวยขึ้น รวยขึ้น ใครที่มีแฟน ขอให้เป็นแฟนที่ดีคบกันต่อ ใครที่ยังโสด ขอให้มีคนที่ดีเข้ามานะครับผม ขอให้อยู่ด้วยกันกับพวกเราเป็นนานๆนะครับผม Happy New Year ทุกคนแล้วก็ Merry Christmas everybody
ไปแล้วพี่ ผมไปนะผมไม่ตั้งแต่ต้นเลยพี่ เรียนเชิญนะ
เดี๋ยว
คุณเจ็ดไปยัง เรียนเชิญนะ
ก็ขึ้นชื่อว่าความรัก ความรักในชีวิตจริงไม่มีหรอกครับถ้าไม่ติดตามพวกเรา ยังไงก็ฝากปีหน้าด้วยนะครับ ขอให้ทุกวันของทุกคนมีแต่รอยยิ้มไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้ายก็ยิ้มกับมันนะครับผมขอให้มีความสุขแล้วก็โชคดีมากๆใน ปีหน้าทั้งปีเลยนะครับ Happy New Year ครับ
เรียนเชิญท่านทั้งสองท่านนะ เดี๋ยวทั้งสองคนที่รอกว่า
ยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมายกมือขึ้นมา
ยังเหรอ
แล้วโบกไปด้วยกันโอเคไหม อ่ะ
ในการเดินทางที่แสนไกล ที่เคยมีความสุขเท่าไร อยู่ๆก็มีเธอเข้ามาเติมความหมาย แม้โลกถึงแม้จะวุ่นวาย แต่ฉันก็ยิ้มได้ง่ายได้ You are what my eyes เธอ เคยบอกกับฉัน ว่าจะเฝ้ามองฉันก็เดินไป ไม่ว่านานเท่าไรถ้าเธอ เป็นท้องฟ้า เธอเป็นวงเงสีขาวที่โอบกอดเธอ Eyes on you, baby you จะคอยเฝ้ามองเธอไว้ในทุกๆที่ที่ไป ไม่ว่านานเท่าไรก็ยังมีฉันอยู่เคียงข้างเธอ Oh you, baby you เพราะว่าไม่มีท้องฟ้าคงไม่สวยเท่าไรเพราะว่าฉันที่ไม่มีเธอก็คงจะไม่ใช่ฉันไง
สวยงามมากครับ
และถ้าโลกไม่มีแสงไฟ ยังมีเธอกับฉันไง ไม่มีอะไรจะสำคัญเกินกว่านี้ อาจมีบางวันที่ต้องไกล แต่ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ You always on my mind เธอเคยบอกกับฉัน ว่าเธอเฝ้ามองฉันก้าวเดินไป ไม่ว่านานเท่าไรถ้าเธอเป็นท้องฟ้า เธอเป็นดังเมฆสีขาวที่โอบกอดเธอ Eyes on you, baby you จะคอยเฝ้ามองเธอไว้ในทุกๆที่ที่ไป ไม่ว่านานเท่าไรจะยังมีฉันอยู่เคียงข้างเธอ Baby you เพราะว่าไม่มีท้องฟ้าและคงไม่สวยเท่าไรเพราะว่าฉันจะไม่มีเธอคงจะไม่ใช่ฉันไง Last one. My eyes on you, baby you. จะคอยเฝ้ามองเธอไว้ในทุกๆที่ที่ไป ไม่ว่านานเท่าไรจะยังมีฉันอยู่เคียงข้างเธอ You, baby you. เพราะว่าแม้ไม่มีท้องฟ้าและคงไม่สวยเท่าไรเพราะว่าฉันจะไม่มีเธอก็คงจะไม่ใช่ฉันไง
Grab your hands. Grab your hands. ครับ เดี๋ยวนะ
ทำไมวะพี่